สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมมีหนังเกาหลีมาสปอยครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า The Night of the Undead จะเป็นยังไง เมื่อพระเอกของหนังเรื่องนี้เป็นนักเลงชอบความเกเรและชอบความยุติธรรมในที่สุด และโคตรพลิกเลยนะครับหนังเรื่องนี้ทุกคนนะฟังไม่ผิดแน่พระเอกแม่งเป็นลูกหลานมนุษย์ต่างดาวที่มาจากนอกโลก เขาได้อาศัยและกลมกลืนกับโลกมนุษย์ เป็นมนุษย์เป็นนักเลงทั่วไปจนใครๆนั้นก็ดูไม่ออกว่าเขานั้นเป็นมะนาวต่างดุษมนุษย์ต่างดาว เรื่องราวจะตื่นเต้นเร้าใจขนาดไหนนั้น มารับชมรับฟังผมสปอยกันเลยดีกว่าครับ ก่อนรับฟังขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของครับ เรามาดูประวัติอันสุดแสบของตาคนนี้กันเลยดีกว่าในวัยหนุ่ม เมื่อ 50 ปีก่อนนั้นมีดาวเล็กๆน้อยๆบินตรงมาที่โลกเสียงดังตุ้ม มันพุ่งเล็งเข้ามาลงกลางแม่น้ำในเกาหลีใต้เสียงดังตุ้มตามตุ้มตามยายที่นั่งดูแม่งกระตกกระจายอะไรกันวะตกลงมาแบบนี้ชายคนนั้นลุกขึ้นมาโดยร่างกายที่เปลือยเปล่าเห็นหำอันทรงพลังยายถึงกับอุทานโอ้โหบลากักอะไรจะใหญ่ขนาดนั้นลูกหลานเอ้ยสาวๆพากันกรี๊ดกราดเพิ่งจะเคยเห็นอะไรกันแบบนี้ นี่คือคุณตาในช่วงสมัยวัยหนุ่มครับ เขานั้นตีเนียนแต่งงานกับมนุษย์และมีลูกด้วยกัน ได้มีเมียหนึ่งคนและไม่มีใครรู้เลยว่าเขานั้นคือมนุษย์ต่างดาวครับ เวลาตาไปตีกอล์ฟนั้นก็วงสวิงตีซะลูกกอล์ฟแม่งลอยออกไปนอกโลกลอยออกดาวอังคารโหดชิบหาย เวลากินเหล้าก็กระดกกินเหล้าอีกกับน้ำเปล่าเป๊กไม่เมาไม่เลิกเว้ยกินเครื่องดื่มชูกำลังไม่ต่ำกว่า 30 ขวดโหดจริงๆ กระดกเหล้าขาวรวงข้าวไม่ต่ำกว่า100 ขวดสมแล้วที่ไม่ใช่มนุษย์มนา เวลาออกกำลังกายก็ยกเหล็กยกน้ำหนักได้ทีเป็นตันๆโคตรโหดอาชแวบแวบบึดจำบึดบึดจำบึดยกโคตรง่ายเลย คุณตาเห็นสาวในฟิตเนสก็ไม่ได้ไอ้นี่หน้าหม้อกลายเป็นเท่าหัวงูทันที น้องสาวครับดูนี่สิครับหันมาดูอะไรเร็ว คุณตาประชัยหำยกน้ำหนักให้สาวนี่ดูสิครับดูสิครับบอกเลยครับไอ้ตาคนนี้มันร้ายโม้สาวว่าตัวเองมีหำอันเล็กใหญ่ ตาพาสาวๆไปควบมาฮีกับกับฮีกับกับจนรถนั้นควบเป็นม้าทางที่ป้ายก็เขียนว่าที่นี่นั้นห้ามสับระหึมจึงกึ่งกันในทิศนี่คือประวัติสุดแซ่บประวัติสุดฮาของคุณตาพอหลังจากนี้ไปหนังเรื่องนี้จะเข้มข้นและมีแต่ฉากต่อสู้แล้ว นี่คือปฐมบทเริ่มต้นของหนังเรื่อง The Night of the Undead ที่ผมนั้นกำลังจะสปอยทุกคนฟังครับ ตอนนี้แฟนสาวของคุณตาก็เริ่มสงสัยแล้วว่า คุณตานั้นไม่เหมือนกับคนปกติทั่วไปจริง ๆ เธอจึงจ้างสายสืบมาแอบดูและได้เห็นกับตาทันที เจอผัวของเธอนั้นกำลังโดบน้ำมันแดกแก๊สโซฮอล์95 ไม่พอ กระดก E20 หวบหวบอึกอึกอึกกินไม่อิ่มไปกระดกดีเซลอีกโไอทิศเธอจึงรู้แล้วว่าคุณตาไม่ใช่มนุษย์เหมือนคนปกติทั่วไปแน่ขนาดคนอื่นที่ผ่านมาเห็นนั้นยังงงเลยว่าตาตาทำอะไรเขากินน้ำมันได้ยังไง ตาก็บอกคอแห้งครับหลานเอ้ยอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะครับพี่ ในเมื่อคนนอกรู้ว่าคุณตานั้นเป็นมนุษย์ต่างดาวพวกมันจึงเก็บแฟนสาวของคุณตานั้นไปเฝ้ารากมะม่วงน่าสงสารสุดๆ นั่นจึงทำให้คุณตาระเบิดอารมณ์จะออกมาต่อสู้กับมนุษย์ทั้งๆที่เขานั้นไม่เคยคิดจะทำร้ายมนุษย์เลยสักครั้ง วันนี้คุณตาฟิวส์ขาดน็อตหลุดเพราะแฟนสาวของเขาได้ตายไป เขาจะไม่ยอมเชื่อใจและไว้ใจกับมนุษย์อีก คุณตาเคลื่อนไหวจัดการมนุษย์ได้แบบเร็วแสงมองไม่ทัน ไล่ต่อยไล่ตะบันหน้าไล่เตะแม่งให้หงายท้องหงายไส้ลากไปเตะกับฝุ่นลากไปต่อยแม่งให้ยับทั้งๆที่เขาก็มีกฎข้อห้ามห้ามทำร้ายมนุษย์นะคะแต่มนุษย์เลือกที่จะทำร้ายเขาก่อนนั่นเอง ตาก็จะไม่ทนเขากำลังใช้พลังของมนุษย์ต่างดาวมะนาวต่างดุดแต่ทว่าพวกมนุษย์นั้นก็มีเยอะเกินรุมเล่นงานจนตาได้รับบาดเจ็บตาคายพลังจนมีแววตาสีแดงเหมือนกับหมา werewolf สติขาดฟิวขาดไล่เล่นงานมนุษย์มนุษย์คนไหนวิ่งเข้ามาจะโดนต่อยชนิดที่ว่าหน้าเละเป็นโจ๊กกลับกันอีกฝ่ายเห็นว่ามีมนุษย์ต่างดาวเหมือนกันครับมันก็เอาไว้ใช้งานนั่นจึงทำให้ตาไม่เคยออมมือและลงมือเกินกว่าเหตุเกินไปตาเสียแฟนสาวไปและตานั้นทำผิดกฎจนทำร้ายมนุษย์ตายตาจึงคืนพลังเพื่อสงบสติสงบอารมณ์ขอกลายเป็นมนุษย์ธรรมดาหลังจากนี้เป็นต้นไปเวลามันก็ผ่านมาถึง50 ปีเต็มแล้วตอนนี้มีพวกมาเฟียและพวกนักเลงกำลังไล่ตีกันอยู่ในเมืองครับตอนนี้ตานั้นก็แก่มากเป็นมนุษย์ธรรมดาไม่มีพลังของมนุษย์ต่างดาวแล้วตารับการช่วยเหลือมนุษย์ที่กำลังเดือดร้อนทั่วไปใครเดือดร้อนให้มาหาตาเพราะมีชายคนหนึ่งกำลังโดนพวกมาเฟียรุมเล่นงานอยู่และตาก็รู้ว่าชายคนนั้นคือลูกหลานของต่างดาวเหมือนกันตอนนี้ตามีหลานชายก็คือพระเอกของหนังเรื่องนี้ครับตาฝึกฝนให้พระเอกนั้นไปช่วยเหลือชายคนนั้นที่กำลังโดนพวกมาเฟียรุมเล่นงานอยู่กันเองพระเอกแม่งก็เก่งสุดๆเป็นหลานของตาไม่ว่ายังเป็นศิษย์เอกของตาอีกแต่ทว่าพวกมาเฟียมีดไม้มันมีครบบอกเลยว่าพระเอกแย่แน่นอนครับเขาสั่งให้ชายคนนั้นวิ่งหนีไปพระเอกจะสู้ตรงนี้เองพวกมาเฟียไม่รู้เสียแล้วว่าพระเอกนั้นเป็นหลานมนุษย์ต่างดาวแบบนี้พระเอกก็โฉไต่น้ำใส่หน้าและถีบยอดหน้าพวกมาเฟียเรียงตัวถ้าหากมนุษย์คนไหนใจสกปรกพระเอกจะถีบหน้าพวกมันแม่งทั้งหมดกฎเหล็กของพระเอกนั้นก็คือจะไม่ทำร้ายจนมนุษย์นั้นเสียชีวิตเหมือนกับตาได้แค่สั่งสอนได้แค่ต่อสู้สอนมนุษย์ชั่วๆให้รู้จักทำความดีความโทษพระเอกมีเชื้อสายของมนุษย์และเชื้อสายของจากต่างดาวนะครับตอนนี้พวกเขานั้นต้องปกป้องเผ่าพันธุ์จากมนุษย์ชั่วๆโดยที่ไม่ให้ใครรู้เลยว่าพระเอกและคุณตาแอบแฝงตัวอยู่ในโลกมนุษย์อยู่ด้วยเชิงมวยก็ดีด้วยพละกำลังก็ดีพระเอกนั้นเก่งกว่าพวกมาเฟียมากร่างกายของเขาไม่ได้พิเศษอะไรไปกว่ามนุษย์นะครับถ้าพลาดโดนฟันก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันครับพระเอกเห็นรอยสักของพวกมันว่าพวกมันคือมาเฟียจริงๆนั่นจึงทำให้เขาสั่งสอนจนมาเฟียนั้นไม่มีใครจำหน้าเขาได้และชายแปลกหน้าคนนั้นก็ขอร้องให้คุณตาช่วยอะไรเขาหน่อยชายแปลกหน้าบอกว่าเขานั้นมีลูกกับสาวต่างดาวได้ลูกสาวมาหนึ่งคนเขาจึงขอให้คุณตานั้นช่วยปกป้องลูกสาวเขาทีอย่างน้อยๆก็ปกป้องเผ่าพันธุ์ของพวกเราเอาไว้ตารับปากจะช่วยแต่พวกมาเฟียมันก็ตามมาติดๆคุณตานั้นต่อยหน้าไปเบาๆจนมาเฟียคนนั้นแม่งงว่าคนอะไรว่าแม่งหนักชิบหายมึงไม่รู้เสียแล้วว่าตาคือนักเลงรุ่นเก่ามนุษย์คนแรกของโลกเลยนะเว้ยตาอ่านการเคลื่อนไหวของมาเฟียได้ทั้งหมดเลยบอกเลยครับว่าเขายังไม่ทิ้งลายของคำว่านักเลงเก่าตารู้ดีว่าเด็กสาวคนนั้นคือต่างดาวและมีสร้อยอยู่ที่คอถามสร้อยเส้นนั้นอยู่ในมือของพวกมนุษย์ขึ้นมาแล้วก็พวกมันจะแข็งแกร่งพอๆกับตาเลยแน่นอนว่าเรื่องนี้นั้นมันไปเข้าหูพวกนักเลงแล้วตอนนี้พวกมันก็ยิ่งอยากได้สร้อยเส้นนั้นมาครอบครองสิครับมันมีทั้งนักเลงและเจ๊เก่งยูโดเก่งคาราเต้เป็นลูกน้องพร้อมหมายมั่นจะไปเอาสร้อยได้ตลอดเวลาเลยพร้อมหมายมั่นจะเล่นงานพวกมนุษย์ต่างดาวอีกด้วยตาจึงสั่งให้พระเอกนั้นไปตามหาสร้อยเส้นนั้นและปกป้องหญิงสาวคนนั้นอีกด้วยอย่างน้อยๆนะพวกเราก็ต้องช่วยกันปกป้องชนเผ่าของพวกเราเองตาทำภารกิจไม่ไหวแล้วเพราะตากำลังตายและจากโลกนี้ไป ตาจึงขอพระเอกนั้นเป็นคนดูแลและย้ำเตือนว่าห้ามทำร้ายมนุษย์เด็ดขาดและตาก็มอบอาวุธให้กับพระเอกติดตัวไปกับการเดินทางต่อสู้ครั้งนี้ซึ่งเจ๊อยู่กับฝ่ายนักเลงเธอก็เริ่มเดินทางมาตามหาสร้อยเริ่มเล่นงานกับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดพวกมันอยากรู้ว่าสร้อยเส้นนั้นอยู่ที่ไหนกันแน่ซึ่งพวกมันไม่ได้กลัวตาและพระเอกเลยนะครับถ้ามันได้สร้อยเส้นนั้นขึ้นมารับรองว่าความมันบังเกิดและบันเทิงแน่ซึ่งสร้อยเส้นนั้นอยู่กับนางเอกที่พระเอกนั้นกำลังตามหาครับพระเอกพยายามไล่ถามว่ามีใครเคยเห็นหน้านางเอกหรือไม่และมีนักเลงย้อนพระเอกว่าจะตามหาเธอทำไมวะไอ้ทิศพระเอกรีบบอกว่าไม่ใช่เรื่องของมึงรีบบอกกูมาเขารีบย้ำถามว่ามึงรู้จักผู้หญิงในรูปนี้หรือเปล่าฮะนักเลงมันก็กวนตีนกวนประสาทพระเอกสุดๆแม่งไม่รู้เสียแล้วว่าพระเอกแม่งไม่ใช่คนธรรมดาสามารถกระโดดลอยตัวขึ้นมาไปหานักเลงได้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับเพราะพระเอกแม่งกระโดดขึ้นมาแล้วเขาไม่อยากจะทำร้ายนักเลงตาดำๆแห้งๆคนนี้เลยมันจึงรีบบอกว่านางเอกนั้นอยู่ทำงานอยู่ในผับมันกลัวพระเอกสุดๆพระเอกเดินเข้ามาก็รู้ว่าที่นี่มีแต่นักเลงเต็มไปหมดเขาพยายามกวาดสายตาว่านางเอกนั้นคือคนไหนและเธอคนนี้ก็คือนางเอกของหนังเรื่องนี้ครับนางเอกเธอจึงด่าว่าพระเอกนั้นจะต้องตามหาเธอทำไมพระเอกจึงอธิบายว่ามีนักเลงคนอื่นต้องการสร้อยที่คอของเธอและเธอก็คือต่างดาวพวกเดียวกับพวกเรานางเอกเธอก็ไม่เชื่อครับว่าเธอคือพวกต่างดาวเพราะเธอไม่รู้ว่าสร้อยที่คอของเธอคือกุญแจสำคัญถ้ามันหายไปหรือถอดออกไปนางเอกนั้นตายได้เลยและชนเผ่าคนอื่นด้วยซึ่งนางเอกเธอเป็นนักร้องประจำที่ผับแห่งนี้เธอยังไม่รู้ตัวว่าพวกนักเลงนั้นกำลังหมายหัวและต้องการสร้อยที่คอของเธอพระเอกจึงรีบวิ่งพาตัวนางเอกหนีจากพวกนักเลงครับพระเอกจึงด่าว่าฉันไม่ได้อยากช่วยเธอหรอกนะถ้าตาของฉันไม่ใช้ให้ฉันมาฉันจะไม่มีทางเข้ามาช่วยยุ่งเกี่ยวกับเธอเด็ดขาดตอนนี้พวกนักเลงกำลังวิ่งไล่กวดเพราะมันต้องการสร้อยของนางเอกเอาไปใส่พระเอกจึงกระโดดถีบไล่พวกนักเลงเอาไว้ต้อนจนบันไดตอนนี้เขานั้นต้องปกป้องนางเอกครับเพราะคำสั่งของตาไว้ทั้งหมดพระเอกรู้ว่าถ้าวิ่งหนียังไงก็หนีไม่รอดจึงพานางเอกแว้นหลังถนนซิ่งไปแถวคลองเตยโดยที่พวกนักเลงก็ซิ่งตามมาติดๆพระเอกเห็นท่าไม่ดีกรุงเทพนครปฐมราชบุรีรถติดชิบหายเขาจึงรีบพานางเอกวิ่งหนีขึ้นไปบนรถเมล์เขาพยายามขอนางเอกนั้นเงียบเอาไว้เราต้องกลมกลืนกับคนอื่นนั่นจึงทำให้พวกนักเลงพลัดหลงตามตัวนางเอกไม่เจอครับเธอก็พยายามถามว่าพระเอกนั้นจะพาเธอไปที่ไหนพระเอกก็บอกว่าเงียบๆเอาไว้เดี๋ยวจะพาไปที่ที่ปลอดภัยเองแน่นอนว่านางเอกพูดมากเหลือเกินเพราะไม่ไว้ใจพระเอกครับพระเอกก็ไม่มีอะไรจะพูดอะไรจะอธิบายเขาไม่อยากอธิบายเรื่องนี้ต่อหน้าผู้คนจู่ๆมีสองตายายโบกรถเมล์ลับๆล่อๆพระเอกนั้นรู้สึกได้ว่าสองตายายนี่มันแปลกๆว่ะเฮ้ยยายแก่อะไรว่ามีรอยสักวิกผมก็ลอยๆตาอะไรว่าก็หน้าโหดๆจ้องมองอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าตายายทั้งสองคือนักเลงที่ปลอมตัวมาครับพระเอกเห็นท่าไม่ดีจึงบอกให้นางเอกระวังตัวเอาไว้เขารีบจับมือยายและต่อยยายแม่งซะเลยฟันศอกจนยายแม่งตีลังกานางเอกก็ครับหาว่าพระเอกทำร้ายคนแก่ได้ยังไงฮะเนี่ยแท้จริงพวกมันนั้นเป็นนักเลงโดยที่นางเอกไม่รู้เลยพระเอกก็ต้องสู้และปกป้องนางเอกไปเฉียดนิดเดียวแม่งได้เจ็บได้ตายกันทั้งคู่แน่พระเอกจึงทำให้เธอนอนหลับไปก่อนเพราะเขาสู้ไม่ถนัดนักเลงมันก็กวนตีนสุดๆปลอมตัวเป็นตาเป็นยายขึ้นมาพระเอกปัตตบันหน้าต่อยจนวิกผมนั้นหลุดต่อยแล้วต่อยอีกคนขับรถก็ไล่ให้ทุกคนนั้นไปตีกันข้างล่างพระเอกก็จัดให้ครับกระโดดถีบจนตกรถเมล์ไปอีกหนึ่งคน เหลืออีกหนึ่งคนที่พระเอกนั้นต้องยืนซัดกันอยู่บนรถเมล์ไอ้นี่ก็ไม่ธรรมดาครับสู้กับพระเอกได้ดีเลยจริงๆพวกมันบอกว่าต้องการสร้อยและรู้ว่าพระเอกนั้นเป็นมนุษย์ต่างดาวนั่นจึงทำให้พระเอกนั้นประหลาดใจเพราะพวกนั้นเขาโดนจับได้ไปแล้วว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวนักเลงต่อยจนเหล็กเบี้ยวร่างกายของมันนั้นแข็งแกร่งราวกับนักฆ่ามืออาชีพถ้ายืนต่อยนานๆพระเอกก็รู้ว่าสู้ไม่ได้แน่จึงใช้วิธีล็อกคอตีลังกาตึงคอมันเอาไว้เล่นงานจนนักเลงคนนั้นหมดสติไปเลยตอนนี้พระเอกรีบพานางเอกหลบหนีไปทั่วเมืองเลยครับโดยที่จะไม่บอกว่าคนอื่นนั้นต้องการสร้อยคอของเธอและพระเอกขอให้เพื่อนของเธอเก็บที่นี่เป็นความลับเอาไว้ในชีวิตประจำวันพระเอกต้องคอยติดตามนางเอกไปทุกที่เลยครับจนเธอนั้นรำคาญด่าว่าพระเอกจะตามทำไมกลับบ้านไปได้แล้วพระเอกก็ไม่อยากจะพูดว่าคนแบบนี้ปากดีแบบนี้ไม่น่าช่วยหรอกนะแต่ทำไงได้เพราะตาสั่งมาให้ปกป้องต่างดาวด้วยกันเอาไว้พระเอกพยายามกวาดสายตามองทุกๆทางทุกท่าทางคนที่ใกล้นางเอกครับมีคนพยายามจะดึงสร้อยเธอแต่พระเอกก็มาคว้าเอาไว้จนนางเอกนั้นด่าว่านายทำบ้าอะไรเนี่ยมันจะเกินไปแล้วนะจู่ๆก็มีคนเดินเข้ามาและท้าพระเอกแม่งต่อยตัวต่อตัวเลยนั่นก็คืออีเจที่อยู่ฝั่งนักเลงที่ต้องการสร้อยมาโดยตลอดพระเอกแม่งก็งงมากผู้หญิงอะไรใจถึงขนาดนี้ท้าผู้ชายสู้ต้องลองสักทีต้องลองแม่งสักตั้งอีเจแกล้งยืดขาวิ่งเข้ามาจะเตะหน้าพระเอกครับถ้าหลบไม่ทันบอกเลยมีหลับในไส้ในแน่นอนตีนไวตีนว่องไม่ธรรมดานะอีนี่เตะไปเตะมาถีบหน้าพระเอกแม่งได้หงายท้องอีกด้วยพระเอกนั้นถึงกับอุทานว่าหน้าสวยนะเจ๊แต่ตีนมึงเหม็นชิบหาย <laughs> อีเจมันก็เล็งเป้าไปเล่นงานนางเอกสิครับจนพระเอกนั้นต้องวิ่งมากระโดดถีบขวางเอาไว้ซึ่งพระเอกใจจริงก็ไม่อยากทำร้ายผู้หญิงหรอกครับแต่อีเจมันห้าวเล่นมีดเล่นตะขอซะเลยนะอีนี่เธอพยายามไล่ฟันไล่บู๊ใส่พระเอกไปหลายช็อตเป็นการต่อสู้ที่ต้องการสร้อยของต่างดาวแรงของเธอสู้พระเอกไม่ได้เลยสักนิดนะครับแต่ตีนเธอนั้นไวเหลือเกินเหม็นด้วยถีบหน้าพระเอกเข้าไปเต็มๆพระเอกโมโหโหตีนเหม็นนะอีนี่ปันเลยขอต่อยหน้าแม่งสักทีอยากถีบหน้ากูดีนะก็ต่อยให้หงายท้องหงายไส้แม่งเลยพระเอกสงสารครับยิ่งสู้อีเจก็ยิ่งแย่ร้องเหมือนหมาพระเอกจึงขอให้เธอนั้นหยุดและกลับบ้านไปกินนมแม่นอนซะถ้าสู้อีกแล้วก็อีเจมึงโดนต่อยนะจะกลับไม่กลับให้อีเจตอนนี้นางเอกเริ่มเปิดใจคุยกับพระเอกแล้วครับเธอเชื่อแล้วว่าพระเอกนั้นได้รับภารกิจมาปกป้องเธอจริงๆและเธอก็เชื่อแล้วว่าพวกเธอนั้นมีเชื้อสายของต่างดาวพวกเธอต้องอาศัยอยู่กับมนุษย์ให้กลมกลืนโดยที่ข้อแม้คือทุกคนนั้นห้ามทำร้ายมนุษย์บนโลกและสร้อยที่คอของนางเอกก็สำคัญต่อดวงดาวนี้มากเพราะสร้อยนี้นั้นทำให้ทุกคนหายใจบนโลกมนุษย์นี้ได้ทุกคนก็กินข้าวนั้นเหมือนมนุษย์ปกติทั่วไปแต่พวกนักเลงนั้นอยากเป็นใหญ่มันจึงอยากได้สร้อยของนางเอกครับมันส่งคนเข้ามาเล่นงานนางเอกพระเอกวิ่งมาสุดใจช่วยยังไงก็ไม่ทันกระโดดถีบยังไงนางเอกก็โดนคว้าสร้อยไปจนได้ซึ่งสร้อยตกไปอยู่ในกำมือของพวกนักเลงนั่นจึงทำให้พระเอกรู้แล้วว่ามันคือหายนะโดยตรงหลังจากนี้ร่างกายของนางเอกอ่อนแรงและกำลังจะตายครับมันคือหนทางเดียวที่พระเอกนั้นต้องช่วยเหลือเธอและต้องฟังคำพูดของตาว่าพวกเราอาศัยโลกมนุษย์นี้อยู่พวกเรานั้นห้ามทำร้ายมนุษย์เด็ดขาดถึงแม้ว่าพระเอกอยากจะซัดหน้าพวกนักเลงให้ตายแค่ไหนก็ตามเขาก็ต้องเก็บอารมณ์เอาไว้ห้ามทำให้พวกมันนั้นตายตอนนี้นักเลงนั้นมันได้สร้อยไปครอบครองแล้วครับนั่นยิ่งทำให้พระเอกรู้ว่านักเลงพวกนั้นจะเก่งเท่ากับพระเอกและตาเลยมันสั่งให้ลูกน้องคนอื่นมาเล่นงานพระเอกปัดโดนพระเอกแม่งตบโชว์ power ปิดฉากภายในทีเดียว นักเลงมันก็มีลูกน้องนับสิบและมีอาวุธครบมือทุกคน กว่าจะผ่านตรงนี้ไปได้บอกเลยว่าพระเอกมีเหนื่อยแน่ครับพระเอกทั้งเตะและทั้งต่อยสวนออกไปตะบันออกไปจนสุดแขนปลายแขน พวกมันก็มีเพิ่มมาเรื่อยๆจนพระเอกนั้นวิ่งสวนออกไปไล่กระโดดถีบยอดหน้าพวกมัน แน่นอนว่านักเลงมันเชื่อแล้วว่าพวกต่างดาวนั้นมันมีจริงครับ ถ้าคนปกติทั่วไปคงไม่มีใครยืนสู้ไหวแน่นอนพระเอกหยิบอาวุธออกมาเพราะโดนต้อนจนมุม หันซ้ายเจอมีดหันขวาแม่งเจอไม้หันไปไหนก็โดนไล่ล้อมเต็มไปหมด หนังเรื่องนี้บทจะตลกก็ตลกเหลือเกินนะครับ แนะนำเลย บทจะแอคชั่นก็ขายฉากแอคชั่นกันสุดๆ เอาเป็นว่าสนุกและถูกใจคนดูแน่นอนถ้าใครได้ไปดู นักเลงมันสวมสร้อยคอของต่างดาวแล้ว จนมันมีพลังรีบวิ่งมาด้วยพละกำลังเหนือช้างลอยตัวกระโดดเตะเฉียดยอดหน้าพระเอกไปเฉียดฉิวถ้าหากพระเอกยิ่งช้านางเอกก็ยิ่งแย่ครับตอนนี้เพราะเธอต้องการสร้อยมาสวมไว้ที่ตัวไม่งั้นเธอกำลังจะตายพระเอกก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเวลานี้เลยเพราะนักเลงนั้นมันมีพลังไปแล้ว จึงต้องสู้ทุกทางเอาแม่งทุกอย่างเอาออกมาใช้แม่งให้หมด มึงไม่ยอมใช่ไหมกูก็คงไม่ยอมเหมือนกันบอกเลยพระเอกพยายามหลบการโจมตีให้ได้ทุกๆทาง ต้องวิเคราะห์ให้ดีหาทางเอาสร้อยคืนมาให้ได้พระเอกจึงรีบดึงจังหวะใช้ศอกตีเข้าไปที่หน้าฟันศอกจนนักเลงคนนั้นหงายหลังกลางแทบหักจะตามไปซ้ำยังไงมันก็หลบได้ทั้งหมดเลยครับเก่งซะด้วยแถมนักเลงยังถีบพระเอกจนหงายท้องหงายไส้กระเด็นออกไป ก็เมื่อมันมีสร้อยมันก็มีพลังเท่ากับพระเอกเลย ทั้งสองยืนต่อยกันแลกกัน ซ้ายขวาซ้ายรอบนี้เดือดสุดๆใครพลาดแม่งก็แพ้ไม่มีคำบรรยายอะไรต่อทั้งนั้น ถึงแม้ว่าพระเอกจะเป็นหลานของต่างดาว แต่อีกฝ่ายก็มีสร้อยของต่างดาวนะครับ นั่นจึงทำให้ผลการต่อสู้ยังกินกันไม่ลงยังสูสีกันสุดๆพระเอกขอดอกนี้เน้นๆต่อยหน้านักเลงเข้าไปเต็มๆมันทั้งเจ็บแม่งทั้งจุกจึงใช้โอกาสนี้คว้าขวดเบียร์โบะหัวตีหัวพระเอกแม่งเลย นักเลงมันคอมต่อยพระเอกใช้จังหวะพลิกดึงตัวจับนักเลงทุ่มลงกระจกจนแตกเต็มๆจับมันลากๆถูๆไถๆและพระเอกนั้นก็สามารถคว้าสร้อยออกมาจากคอได้ในที่สุดเพราะสร้อยเส้นนี้คือของขวัญสำคัญของชนเผ่าต่างดาวพระเอกจึงพยายามเอาไปสวมให้กับนางเอกครับแต่นักเลงนั้นก็ไม่ยอมเล่นงานจนพระเอกนั้นแทบจะลุกขึ้นมาไม่ไหว เขาจึงจำในสิ่งที่คุณตาพูดมาเสมอว่าเอาจริงได้นะต่อยมนุษย์ได้แต่ห้ามให้มนุษย์นั้นถึงตาย ยิ่งพระเอกเห็นนักเลงลากหัวนางเอกไปทรมานพระเอกก็ยิ่งโกรธที่มันทำกับนางเอกแบบนั้น นักเลงมันจึงใช้ยากระตุ้นร่างกายให้แข็งแกร่ง มันปล่อยก๊าซพิษออกมาถ้าหายใจพลาดก็ตายได้เลย นั่นคือเหตุผลเดียวที่พระเอกต้องรีบปิดฉากให้ไวที่สุด เขาจับนักเลงคนนั้นทุ่มลงโคตรแรงตะบันหน้าต่อยหน้าแบบไม่ปานีปามือเลย ต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยและย้ำแม่งอยู่อย่างนั้นอยู่กับที่จนพระเอกนั้นเล่นงานจนนักเลงคนนั้นเสียชีวิตเฝ้ารากมะม่วงคาที่ครับ เมื่อพระเอกทำผิดกฎของมนุษย์ต่างดาวทุกคนที่อยู่บนโลกก็ต้องถอยกลับดาวตัวเองไม่มีสิทธิ์อยู่ที่นี่เพราะทุกคนถือว่าได้อาศัยโลกมนุษย์อยู่มันก็ดีสุดๆแล้ว สุดท้ายก็ไม่มีที่ที่ไหนสบายกับการได้อยู่บ้านของตัวเองแล้วครับ หนังเรื่องนี้สะท้อนมาแบบนั้น และหนังเรื่อง The Night of the Undead ก็จบแล้วอวสานลงเพียงเท่านี้ครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปผมสปอยโปรดฝากกดไลค์ช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ในวันที่ผมท้อก็มีคนดูนั่นแหละครับ อยู่ข้างๆ ช่วงนี้ผมเครียดและเหนื่อยท้อใจสุดๆในชีวิตจนเกือบจะปิดช่องนี้ทิ้ง แต่ทว่าตอนนี้ดีขึ้นมามากแล้วครับ ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนจริงๆครับ ขอบคุณมากๆเลย